คำว่าสังฆทานนี้มีสิ่งที่เราต้องเข้าใจอยู่2ประการ1วัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ วัตถุนั้นจะต้องเป็นวัตถุที่ ไม่เป็นไปเพื่อก่อให้เกิดการผิดในศีลของพระภิกษุเช่นเอาเงินไปถวายพระเนี่ยผิด เอาเสื้อผ้าไปถวายพระเสื้อผ้าสตรีก็ไม่ได้ก็ผิด ธัญพืชดิบเอาไปถวายพระให้พระรับก็ผิด คือจัดการวัตถุให้ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยก่อน อย่างเงี้ยเมื่อจัดการวัตถุให้ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยแล้ว1เครื่องไทยทาน เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาให้ถูกต้องนะในความเหมาะสม2ตั้งเจตนาว่าจะยกเครื่องไทยทานนี้ให้เป็นของสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอาวาสใดอาวาสหนึ่ง นะเข้าไปในอาวาสใดอาวาสหนึ่งแล้วก็ตั้งว่าทานของเราเนี่ยจะเป็นของสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่เจาะจงไปถึงกับภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรือแม้แต่สามเณร นะไม่เจาะจงใครทั้งสิ้นถือของไปเนี่ยแม้แต่น้ำหนึ่งขวด น้ำหนึ่งขวดที่เราถือไปเนี่ย เราต้องการจะ ถวายแด่สงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้ำนี้ก็เป็นสังฆทาน ตาม เจตนารมณ์ สังฆทานไม่เกี่ยวว่าจะมีพระ มารับหรือไม่มารับสังฆทานอยู่ที่ว่าหนึ่งของทานนั้นเหมาะควรแก่การที่จะถวายกับสงฆ์สองตั้งเจตนาถวายในสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่เจาะจงกับภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอันนี้คือสังฆทาน ถ้ามีพระมารับมันเป็นเรื่องของพระเองที่จะจัดการสังฆทานนี้โดยการต้องนำไปสู่อปโลกเพราะพระภิกษุนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของถ้าต้องไปทำอปโลกจึงจะสามารถใช้ของนั้นได้มีผู้เอาของสังฆทานมาถวายพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไม่ใช่เจ้าของของทานอันนั้นพระอาจารย์ต้องไปขอต่อสงฆ์ขออนุญาตสงฆ์ขอใช้ของสังฆทานนั้น ที่นี่ทำอย่างนี้ และประกาศเป็นที่ใช้สอยกับบุคคลทั่วไปได้เรียกว่าของสงฆ์ไม่หวงแหน อันเนี้ยถึงจะไม่มีโทษต่อกันและกัน